ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังเรื่องเล่าธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา และสาระดีๆจาก longboeng channel โดยคลิปนี้จะขอเล่าถึงอานิสงส์แห่งการบูชาพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จกรุงเวสาลี เพื่อสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในดินแดนนั้น พุทธานุภาพได้บังเกิดขึ้น ทำให้ชนทั้งหลายที่พบเห็น ต่างสงสัยในปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเป็นอานิสงส์แห่งการบูชาพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าที่พระองค์สร้างไว้ในอดีตชาติ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้แสดงรัตนสูตรและโปรดให้พระอานนท์ประพรมน้ำพุทธมนต์ไปทั่วกรุงเวสาลีทำให้อมนุษย์ที่เข้ามาในกรุงเวสาลีพากันหนีออกไปจนหมดทำให้กรุงเวสาลีกลับมาสงบสุขอีกครั้งด้วยพุทธบารมีในขณะที่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุบิณฑบาตอยู่ในกรุงเวสาลีปรากฏว่าเทพพรหมบนท้องฟ้า พญานาคในแม่น้ำคงคา ต่างสักการะพระองค์ด้วยดอกไม้ทิวธงและฉัตรอย่างตระการตาพระราชาทั้งหลายต่างเกลี่ยพื้นทรายให้เรียบเสมอกันและตกแต่งพื้นทรายนั้นด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ชนทั้งหลายคิดว่านี่คือพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์กลับตรัสว่าเป็นอานิสงส์ที่พระองค์ได้ทำไว้ในอดีตชาติครั้งอดีตนานมาในเมืองตักกศิลาพระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นพราหมณ์ผู้หนึ่งมีชื่อว่าสังขะนิยมเรียกกันว่าสังขะพราหมณ์มีบุตรชายเป็นหนุ่มรูปร่างงามมีชื่อนามไพเราะว่าสุสิมะใครต่างเรียกหนุ่มน้อยคนนี้ว่าสุสิมะมานพเมื่อสุสิมะมานพอายุได้สิบหกปีก็ขออนุญาตบิดาไปเรียนมนต์ที่กรุงพาราณสี บิดาจึงแนะนำให้บุตรชาย ไปเรียนกับสหายเก่าของตน จากนั้น หนุ่มน้อยก็ออกเดินทางไปสู่สำนักแห่งสหายของพระบิดาที่กรุงพาราณสีเจ้าสำนักรับมานพน้อยไว้ทันทีเพราะเป็นลูกชายของสหายเก่า เจ้าสำนักถ่ายทอดวิชามนต์จนหมดไส้หมดพุงแก่สุสีมะมานพแต่มานพน้อยกลับยังอยากเรียนรู้อีกเจ้าสำนักจึงแนะนำให้ไปเรียนกับเหล่าฤาษีในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแต่ทว่าในป่าแห่งนั้น มีพระปัจเจกพุทธเจ้าประทับอยู่ชายหนุ่มไม่ทราบจึงฝากตนเป็นศิษย์กับพระปัจเจกพุทธเจ้าปรากฏว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าได้บวชให้กับมานพ ไม่นานนักมานพก็ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต่อมาก็ดับขันปรินิพพานชาวเมืองพาราณสีนำพระธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์สังขพราหมณ์เห็นว่าบุตรชายหายไปนานมากแล้วไม่กลับบ้านเลยจึงเดินทางมาตามหาที่กรุงพาราณสีจึงถามผู้คนไปทั่วว่ามีใครรู้จักบุตรของตนบ้างไหมชาวเมืองรู้จักมานพน้อยผู้นี้ดี เพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจึงเล่าความจริงให้สังขพราหมณ์ทราบว่าบุตรชายของเขาได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า และได้ปรินิพพานไปแล้วตอนนั้นพระธาตุได้ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์สังขพราหมณ์มุ่งไปที่พระเจดีย์ได้ทำความสะอาดพื้นทรายด้วยมือทั้งสองข้างและนำทรายมาเทบนลานพระเจดีย์ ตกแต่งพระเจดีย์ด้วยดอกไม้ประดับตกแต่งด้วยธงแผ่นผ้าสาดกและฉัตรอย่างงดงามสิ่งที่สังขพราหมณ์ได้ทำต่อพระเจดีย์ซึ่งประดิษฐานพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรชายของเขาไม่ต่างจากการบูชาพระธาตุนั้นเลยได้ส่งผลอานิสงส์ให้พระสมณโคดมพระพุทธเจ้าในชาตินี้ ได้มีพุทธานุภาพกว้างไกลจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้สอนให้สาวกเข้าสู่นิพพานไม่ได้ โลกไม่เคยขาดช่วงของผู้บรรลุธรรมด้วยอริยสัจสี่หากไม่มีการอุบัติขึ้นของพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอีกประเภทหนึ่งจะอุบัติขึ้นแทนเพื่อแสดงให้เห็นว่าการบรรลุธรรมด้วยความจริงสี่ประการนี้มีอยู่จริงนั่นคือ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ด้วยตนเอง ในคัมภีร์ปรมัตถโชติกา อัฏฐกถาสุตตนิบาตอธิบายลักษณะพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ว่าการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นคล้ายกับคนใบ้ที่ฝันคนใบ้ที่สามารถฝันได้แต่ไม่สามารถบอกเล่าหรือพรรณนาความฝันของตัวเองให้คนอื่นฟังได้พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นผู้บรรลุอริยสัจสี่จนสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็จริงแต่ไม่สามารถบอกวิธี หรือชี้แนะ หนทางการบรรลุนิพพานแก่ใครได้ อาจกล่าวได้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ามีวาสนาและศักยภาพพอที่จะสามารถบรรลุธรรม แต่ไม่มีศักยภาพพอที่จะสั่งสอนให้เวไนยสัตว์มีดวงตาเห็นธรรม หรือไปสู่ความหลุดพ้นได้ คุณสมบัติแห่งการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คัมภีร์ปรมัตถโชติกาอธิบายว่า บุคคลผู้ตั้งปณิธานเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีความเป็นมนุษย์ สอง เป็นเพศชายเท่านั้น สาม ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง สี่ ยอมมอบชีวิตของตนเองเพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ห้า มีความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คำสอนของพระปัจเจกพุทธเจ้า มานพณการเรียน กล่าวว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าส่วนมากทรงสอนเรื่องอภิสมาจาร คือข้อระเบียบการปฏิบัติ เช่น สุสีมะมานพอยากทราบเรื่องเบื้องปลายของศิลปะ จึงไปพบพระปัจเจกพุทธเจ้ายังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสว่าหากอยากทราบเรื่องนี้ต้องสละทางโลกเสียก่อน สุสีมะมานพจึงออกบวชแล้วศึกษาเรื่องอภิสมาจารจากพระปัจเจกพุทธเจ้าได้แก่เรื่องข้อปฏิบัติการนุ่งห่มจีวร นอกจากกรณีของสุสีมะมานพแล้ว ครั้งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าเมตตาชี้แนะพระดาบสรูปหนึ่ง ให้ข่มมานะหรือความถือตัวจนสามารถกระทำฌานสมาบัติได้สำเร็จ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าสงเคราะห์หรือโปรดสัตว์ด้วยการบิณฑบาตไปในที่ต่างๆ เพื่อให้สัตว์ได้มีอานิสงส์จากการถวายทานแด่อริยบุคคล เช่นในอรรถกถากุลณชาดกเล่าว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะจากป่าหิมพานต์มายังหมู่บ้านเพื่อขอดินเหนียวไปใช้อุดรอยรั่วของกุฏิ ผู้หญิงนางหนึ่งถวายดินเหนียวด้วยอารมณ์โมโห จึงส่งผลให้ชาติต่อมาเกิดเป็นหญิงหน้าตาอัปรักษ์ชื่อว่าปัญจปาปี แต่หากใครได้สัมผัสกายนางแล้ว จะมีความสุขเหมือนได้อยู่ใกล้หญิงงาม อรรถกถาชลิยสูตรเล่าว่าสุนัขตัวหนึ่ง ตายไปเกิดเป็นเทวดา เพราะก่อนตายได้มีจิตอันอ่อนน้อมต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ตอนมีชีวิตอยู่คอยเห่าเตือนให้ผู้อื่นรู้ว่า พระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตในหมู่บ้าน พอสิ้นบุญจากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองโกสัมพี ร่วมสมัยกับพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า มีชื่อว่าโคศกเศรษฐี สร้างวัดถวายไว้ในพระพุทธศาสนาคือโคสิตาราม พระพุทธเจ้าของเราเกือบได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าสัจธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบนั้นมีความยากและลึกซึ้งเกินไป เกรงว่ามนุษย์เทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังหลงอยู่ในกามคุณ จะไม่เข้าใจในคำสอน จึงทรงตัดสินพระทัยไม่เสด็จโปรดสัตว์ เมื่อท้าวมหาพรหมพระองค์หนึ่ง มีนามว่าสหัสบดีพรหม ซึ่งในอดีตชาติครั้งสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ทรงเป็นพระเถระ มีชื่อว่าสหกะ ได้บำเพ็ญญาณ แล้วทำลายขันธ์จากภพมนุษย์ อุบัติเป็นพรหมยังพรหมโลก ทราบว่าพระพุทธเจ้าไม่ยอมออกโปรดสัตว์ จึงเสด็จลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทันที แล้วทูลขอให้พระพุทธเจ้า แล้วทูลขอให้พระพุทธเจ้าออกโปรดเวไนยสัตว์ เพราะสัตว์โลกที่มีกิเลสน้อย ยังพอมีอยู่ สามารถฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างเข้าใจแน่นอน พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาเวไนยสัตว์ด้วยทิพยจักษุแล้ว ทรงพบเป็นจริงตามที่ท้าวมหาพรหมพระองค์นี้กล่าว สัตว์บางพวกมีกิเลสหนา บางพวกมีกิเลสบาง บางพวกสอนง่าย บางพวกสอนยาก ไม่ยากต่อความมุ่งมั่นสั่งสอนของพระองค์ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จออกโปรดสัตว์ หากพระสหัสบดีพรหมไม่ทูลขอพระพุทธเจ้าให้ออกโปรดสัตว์ พระองค์จะกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้ว ไม่ยอมชี้แนะให้สรรพสัตว์มีดวงตาเห็นธรรม สุดท้ายนี้ longboeng channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญของทุกท่าน ส่งผลให้การดำเนินชีวิต มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดีครับ